หลังจากที่ เราผ่านตรงที่เจ้าหน้าที่สแกนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นด้านใน นะคะ อ่าทีนี้มันก็ยังต้องไป ผ่านเจ้าหน้าที่อีกที่หนึ่งก่อนนะคะ คือตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไป ตรงนี้จะต้องสแกนเราอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตรวจตั๋วที่เราซื้อตั๋วมานะคะ มันจะมีตั๋วเราซื้อตั้งแต่ข้างนอก เดี๋ยวจะแม่ตะวันจะให้ดูตั๋วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือตั๋วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีปลอกข้อมือเขาจะใส่ให้เราใส่ปลอกข้อมือทุกคน นะคะ ปลอกข้อมือเป็นยังไงเดี๋ยวแม่ตะวันให้ดู เนี่ยค่ะปลอกข้อมือ นี่นะคะปลอกข้อมือ อ่าตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนรองเท้ากันที่นี่เขาจะมีรองเท้าให้เราค่ะ แล้วก็ถือรองเท้าของแต่ละคน มีถุงใส่รองเท้าให้ต่างหากนะคะ อ่ะดูดูนะคะ เดี๋ยวเขาจะถามเราว่าใส่รองเท้าเบอร์อะไร แล้วเขาก็จะให้รองเท้าเรามาพร้อมกับถุงนะคะ คือถุงเนี่ยเราจะใส่รองเท้าเก่าเรา ส่วนอ่ารองเท้าใหม่เราก็สวมขึ้นไป เขาห้ามใส่รองเท้าเราขึ้นไปนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือจุดนี้นะคะ ส่วนจุดด้านในเป็นยังไง เดี๋ยวแม่ตะวันจะนำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ